ก้อน ทุกโลกโซเชียล เมื่อกี้ที่ผมเปิดเพลงร้องเพลงมารู้ป่ะเพลงอะไร จำ ไมค์ ภิรมย์พรร้องไว้ หมอลำซิ่งไม่มีเหรอ ตอนนี้มันไปซิ่งอยู่ยังไม่มา รอหมอก่อน บทเพลงของพี่ไม้ตะกี้ชื่อเพลงไอ้หนุ่มรถไถ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆไปบอกเพื่อนๆด้วยนะ บอกรีบขึ้นมากินข้าวข้างบนมีตลกด้วย เอาเสียงหัวเราะแลกข้าวนี่แหละใช่เลยนะครับ ไหนลองถ่ายหน้าตัวเองเนี่ย นี่ถ่ายอยู่นี่ไงถ่ายอยู่นี่เลยนี่สองตัวเลยลงข่าวด้วย ออกช่อง24นิวอะไรอีกเยอะแยะเลยช่องอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เขาไม่ได้บอก นะ ขอบคุณมากครับที่กดโอ้โหยอดไลค์ยอดแชร์กดกระจายเลย ยอดน่ารักขอเสียงหัวเราะหน่อยครับ สู้เสื้อแดงไม่ได้เลย เสื้อแดงกำลังนำมาหนึ่งดอก ส่วนเสื้อสีเทา มาที่สอง เดี๋ยวให้เจ๊หน่อยกินข้าวก่อน ข่าวเขาว่าเจ๊หน่อยหัวเราะขาดใจเลยนะ ใจเย็น ได้ยังไม่ได้กินเดี๋ยวแกเป็นลม ให้แกกินก่อน เจ๊หน่อยรู้หรือยังว่าน้ำแข็งใสฟรีด้วย แต่น้ำฝั่งนี้เสียตังค์นะ แต่ถ้าหัวเราะเสียงดีเดี๋ยวเลี้ยงน้ำ กินข้าวก่อน บทเพลงไอ้หนุ่มรถไถเมื่อตะกี้ที่ร้องไปเนี่ย เนื้อหาสาระของมันเนี่ยมันมีต้นเรื่องเป็นละครนะ เขามีเรื่องเล่าเป็นละครมันมีผู้หญิงที่ชื่อจิ๋ม นะครับโตมากับไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเนี่ยเป็นเจ้าของรถไถ รับจ้างไถนาไปทั่วประเทศ ใครจ้างก็ไปใครลากโต๊ะเสียงดังก็ไป นะ ลากโต๊ะเสียงดังก็บอก ก็ว่ากันไปนะ ไอ้หนุ่มกับไอ้จิ๋มเนี่ยเขารักกันมาแต่ว่าพอโตเป็นสาวไอ้จิ๋มก็ไปเรียนเสริมสวยในกรุงเทพ ส่วนไอ้หนุ่มก็อยู่บ้านนอก คอยหาแต่ไอ้จิ๋มไอ้จิ๋มก็ไม่มา ไอ้จิ๋ม พอมันจบจากเรียนเสริมสวยได้รับปริญญาได้รับใบประกาศนียบัตร มันก็มาเปิดร้านอยู่ที่บ้าน ในตัวตำบล ร้านใหญ่มาก เปิดร้านมาได้3 เดือนไม่มีคนเข้าร้านเลย ไม่รู้เป็นอะไรร้านเสริมสวยเครื่องมือก็ทันสมัย เจ้าของร้านก็จบได้ใบประกาศนียบัตรแต่ไม่มีคนเข้าไปทำผมไปเสริมสวยไปทำเล็บแปลก นะ ก็ไปนิมนต์พระที่วัดแถวนั้นน่ะมาเจิมหน้าร้าน ก่อนที่พระจะเจิมพระตกใจเห็นป้ายหน้าร้าน บอกให้จิ๋มเอาลงเลย ร้านเสริมสวยห้ามใช้แบบนี้ ร้านเสริมสวยจิ๋ม เสริมสวยจิ๋ม ผู้หญิงคนไหนจะกล้าไปนั่งน่ะ กระจกก็ใส แล้วป้ายหน้าร้านตัวแม่เบ้อเร่อเลย ร้านเสริมสวยจิ๋ม ไอ้คนเดินผ่านไปผ่านมามันก็ต้องคิด มันต้องคิดว่าผู้หญิงที่เข้ามาในร้านน่ะไปเสริมสวย มันก็เลยไม่เปิด ปิดร้าน ไปเรียนนวดแผนโบราณ กลับมาเปิดร้านนวดแผนโบราณ ทีนี้ผู้หญิงเข้าแถวเป็นตับเลยรอนวด ชื่อร้านมันน่าเข้าไง ร้านนวดจิ๋ม คนเรียงแถวเข้าเลย ขอเสียงหัวเราะหน่อย สู้ยังไงพี่ไม่ได้ คนนี้ดีกว่า ร้านเสริมสวยจิ๋ม กินข้าวทั้งน้ำตา เนี่ยแหละเขาเรียกกินข้าวทั้งน้ำตาเจ เคยมีความสุขแบบนี้ไหม ใกล้ชิดไหนพี่จริงๆแล้วที่พี่ทำตลกนานาชาติเนี่ยลูกน้องพี่เติบโตกันหมดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนผิวดำอะไรเงี้ยพี่ไม่ต้องพูดชื่อด้วยหรอกเพราะมันทิ้งพี่ไปนานแล้ว คนถ้ามันเก่งมันก็ไป บินได้นกเหมือนกันอ่ะถ้ามันมีปีกมันก็ทิ้งรัง จริงป่ะ แต่เรามีความสุขที่ทำให้เขาหาเลี้ยงครอบครัวได้ อันนี้เรามีความสุขแต่พี่คือทำนานาชาติ หลังจากกลับมาเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่เชิญครับผมฟรีทุกอย่างครับฝั่งโน้นวันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เอาแต่เสียงหัวเราะแรก นะ สาวๆพี่หน่อยเตรียมตัวนะพี่หน่อยนะ ข่าวเพราะว่าพี่หน่อยไง หาที่แต่ที่แก บางท่านถามว่าทำไมลุงทองก้อนใส่แว่นไม่มีเลน ใส่เลนไม่ได้ เดี๋ยวรถวิ่งเหยียบเบ้าตา เพราะมันมีสองเลน มันสวนกันไปสวนกันมาเดี๋ยวตาจะหมุนไปก่อน นะเชิญครับเชิญครับ เชิญครับทานอาหารฝั่งนู้นฟรีทุกอย่างขนมจีนยังมีไหม มีเยอะขนมจีนน้ำยาน้ำยาป่านะครับแล้วก็ข้าวราดแกงแกงราดข้าว มีเยอะแยะฝั่งนู้นจัดฟรีฟรี แต่ฝั่งนี้น้ำเสียตังค์ปกติ นะ ฝั่งนู้น ข้าวแกงข้าวราดแกงฟรี ไม่ต้องเอาตังค์จ่ายแต่เอาเสียงหัวเราะแลก ใช้เสียงหัวเราะปีใหม่นี้อย่าไปเครียดทิ้งความเครียดเอาไว้ปีเก่าๆโรคภัยไข้เจ็บทิ้งมันไป ให้มันหายไปเราจะมีความสุข คิดเข้าข้างตัวเองบ้างว่ากูจะรวย กูจะสวยกูจะมีทองใส่กูจะมีรถขับ กูจะมีผัวใหม่ เนี่ย ใช่ อะไรนะตะกี้ไม่ได้ยิน คนอื่นเขาคิดจะมีทองจะมีบ้านมีรถแกคิดว่าไงนะ เล่นเองขำเองแล้วจะมีผัวใหม่ขอให้สมปรารถนา ขอให้ได้ผัวหัวล้านแล้วกัน ชอบนะทองก้อนชอบเลยอะหน้าตาแบบเนี้ย ฟิวกูเลยอ่ะ เชิญครับเชิญครับไม่ต้องอายผมนะผมยังไม่อายคุณเลย ผมอยากสร้างเสียงหัวเราะผมเกิดมาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะ จริงๆสมัยก่อนผมเป็นคนหน้าตาดีนะแต่ผมจน เอานี่ไปไหนเอาเสียงหัวเราะมาแล้วไปทำงานต่อนะรวยรวยปีใหม่นี้ขอให้โชคดีนะครับผม แหมไม่ได้500เลยกำลังเตรียมตัวไว้ ขนมจีนน้ำยา ข้าวราดแกงทุกอย่างฝั่งนู้น ทานได้เต็มที่ ฝั่งนี้น้ำแข็งใส ทานให้อร่อยฟรีทุกอย่าง ฝั่งนี้น้ำ ปกติเสียตังค์อ่ะ เห็นป่ะความอร่อย นั่งกินกันใหญ่เลย งานการไม่ลงไปทำกันไง ยังไม่ถึงเวลา เพราะอะไรถึงไม่ลงครับ
เราเอง
โอ้มันเป็นงานของเราเอง แต่ก็มีความสุขนะครับเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายตัวเอง นะครับ ใช่ป่ะเนี่ย โอ้โห เราก็นึกว่าใครพี่สาวไอ้แบงค์นี่เอง แบงค์เลเตอร์ พี่สาวแบงค์ ท่านผู้มีเกียรติครับผมอาจจะไม่ได้คุยกับท่านใน TikTok นะครับในไลฟ์สดเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สด ให้กับพนักงานที่โลตัส สาขาหนึ่งนะครับสุขาภิบาลหนึ่ง นวมินทร์ วันนี้เป็นวันพิเศษจัดให้โดย นายตำรวจรูปหล่อ รองไซมอนหรือรองเพชรโคขามของเรานี่แหละครับ ร่วมอภินันทนาการโดยเจ้าของร้าน แม่ตาย และก็ครอบครัว จัดให้พนักงานได้ทานอาหารกันฟรี นะใครบอกมีผัวแก่ ใครมีผัวแก่ ปีเก่ามีผัวแก่ปีนี้เราก็ต้องมีผัวหนุ่ม
ชอบของแก่
ชอบคนแก่ ชอบของแก่ อย่างนั้นต้องไปอยุธยา ของโบราณเยอะ ถ้าชอบคนแก่ต้องนั่งแท็กซี่บ่อยๆ เขาบอกว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยอายุยืนนะ ส่วนใหญ่มีแต่แก่ๆนั่นเลยใช่ไหม ก็ว่ากันไปผมเคยขึ้นทีไรคนแก่ทุกที อยากฟังเพลงอะไรลูก ตะกี้ไปขอเพลงอะไร ที่บอกว่าหนูอยากฟังเพลง ส่งยังแบด อ้าวจัดให้ใช่ไหม จัดเพลงให้หลานหนึ่งเพลงส่งยังแบดแซกยังบอยมันพิมพ์ยังไงวะ มาพิมพ์เองเลย มาพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ได้เลย
ส่ง Nike Air รับสยามคุ้มกันนะเพียงเปิด
พิมพ์ได้เลยว่าส่งอย่างแบด ไปแล้วเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณกับรอยยิ้มขอบคุณกับเสียงหัวเราะขอให้รวยรวยรวย รวยแล้วรวยอีกรวยจนข้างบ้านอิจฉา สวัสดีครับพี่ๆครับเชิญทานอาหารฟรีครับฝั่งนี้ วันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ ทุกอย่างเลยครับฝั่งนี้ฟรี ฟรีฟรีนะครับหัวเราะต้องดี เมื่อกี้